อ้าวพาทุกคนมาดูภารกิจการจับปลานะครับ วันนี้เป็นการจับปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ซึ่งทีมงานทั้งหมดนี้เป็นของออร์แกนฟิชหรือออร์แกนปลายักษ์ทำหน้าที่รับจ้างขนส่งปลาไปจังหวัดต่างๆ โดยวันนี้จะจับปลาจากจังหวัดนครปฐมไปจังหวัดปทุมธานี และที่อยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นปลาโกโก้ตัวเบ้อเริ่มเลยพร้อมกับปลาบึกดำถ้าใครเคยเห็นปลาบึกเนี่ยเชื่อว่าปลาบึกดำนั้นหายากมากๆ อยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการจับของเขานะครับ ว่าจับอย่างไรและปลากระโห้เนี่ยตัวละกี่โลกันครับ ตอนนี้ทีมงานเจอปลาบึกแล้วนะครับ การจับปลาบึกนี้อันตรายมากๆ เพราะว่าเงี้ยงมันเนี่ยสามารถปักทะลุอกได้ และตอนนี้พยายามที่จะเข้าไปด้านหัวนะครับ ล็อกเงี้ยงไว้ แต่ด้วยพละกำลังของมันเนี่ยโอ้โหก็ยากมากเหลือเกินมาดูว่าจับได้หรือเปล่าครับ
ป่าไม่ได้เหยียบกุ้งก็ยาวทำไงอ่ะ
ขอดูหน่อยครับ นี่ โหนี่ปลาอะไรครับเนี่ย บึกดำเหรอ โอ้ มันดำเลยพี่ เหรอประประมูลมาเหรอ ได้มาตัวเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เอามาเพาะพันธุ์ต่อเหรอหรือว่ายังไง
อ่านี่แหละครับจับมาได้แล้วปลาบึกดำตัวนี้ไม่ได้จับไปขายนะครับ
ตัวนี้ไม่สี่สิบโลพี่ตัวนี้
เพราะว่ายังไม่ได้ไซส์ยังไม่ได้ขนาดลูกค้าต้องการปลาบึกธรรมดาไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบโล และตัวนี้ก็ปล่อยไปนะครับ
จริง
ส่วนปลากระโห้เราก็ต้องการไซส์ประมาณ ยี่สิบ โล ยี่สิบห้า โล โดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ได้เอาไป ทำกินนะ แต่ซื้อไป ปล่อยในบ่อเพื่อที่จะเลี้ยงเพื่อความสวยงาม อ่ะนี่ก็ดูครับปลากระโห้จับได้แล้ว เดี๋ยวเอามันขึ้นมาชั่งดูครับ อ่ะปลาตัวนี้ผ่านมาตรฐานของลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปบนรถออกนะครับ หลังจากนี้ก็จะส่งไปเหนือใต้ออกตกก็อยู่ที่ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการให้ไปส่งที่ใด ตรงนี้ก็จะเปิดออกซิเจนตลอดนะครับ เพื่อป้องกันปลานั้นตายครับ
เอาลงไปแล้ว